มีใครเคยกินแตงดอยลูกใหญ่ยาวแบบนี้แล้วคอมเมนต์ให้หน่อยค่ะ บอกเลยว่าลูกของเขาคือใหญ่มากคล้ายๆกับลูกฟักเลยค่ะ Memo เอามือทับลงนะคะ ยาวกว่าหนึ่งศอก Memo เลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาผ่าให้ดูค่ะ ว่าข้างในจะเป็นยังไง โอ้โห เนื้อข้างในคือเต็มเลยค่ะทุกคน และเม็ดก็ยังไม่แก่เลยนะคะ บอกเลยว่าแบบนี้เอาไปแกงคืออร่อยมากๆ หรือจะเอาไปยำเอาไปซ่าก็เข้าหมดเลยนะคะ เนื้อก็คือแน่นมากๆ เดี๋ยว Memo จะลองชิมเนื้อดูนะคะ ว่ารสชาติจะหวานไหมอืมรสชาติหวานอร่อยมากค่ะ แบบนี้คือชอบมากๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมายำกินกันหลายคนค่ะ เพราะว่ากินคนเดียวคงไม่หมดแน่ๆนะคะ นี่ขนาด Memo หั่นแค่ครึ่งเดียวนะคะ ยังได้เยอะขนาดนี้ และยังเหลืออีกครึ่งนึง คงต้องเอาไปทำเมนูอย่างอื่นต่อนะคะ สามารถเก็บแบบนี้ได้อีกหนึ่งคืนนะ หรือว่าใครจะเอาไปแช่ตู้เย็นก็ได้ค่ะ วันนี้คุณแม่ก็จะมาช่วยตำพริกด้วยนะคะ คุณแม่มาเที่ยวโฮมสเตย์ของ Memo ค่ะ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ แต่ว่าคุณแม่บอกว่าอยากเห็นก็เลยพามา นี่เลยค่ะยำแตงดอยของเราก็ใส่พริกเกลือใส่ชูรสเรียบร้อย ใส่ผักอีหลืนด้วยนะคะ ใส่น้ำปูด้วยนิดหน่อย แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ เย้คุณแม่หนูยังทำไม่เสร็จเลย คุณแม่ก็กินก่อนเลย คุณแม่บอกว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ กินแล้วกินอีกค่ะโซเมโมกินแล้วก็คืออร่อยจริง ๆ ค่ะทุกคน แต่ว่ามันจะแอบเค็มไปนิดนึงเมื่อกี้เราใส่เกลือเยอะไปนะคะ